สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ CHOOZE Digital Door Lock ค่ะ เนื่องจากเหตุแผ่นดินไหวนะคะแล้วก็มีลูกบ้านบางท่านค่ะ ติดอยู่ในคอนโดไม่สามารถออกนอกห้องส่วนตัวได้ บอกว่าเขาใช้ Digital Door Lock ด้วยนะคะ วันนี้เรามาคุยกับช่าง Digital Door Lock เลยมาบอกสาเหตุ แล้วก็ข้อควรระวังการแก้ไขต่างๆนะคะ ให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบตัว door lock ขึ้นมาโชว์สักหนึ่งตัวนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ตัวนี้เป็น main lock นะครับในลักษณะที่ประตูเปิดไม่ออกนะครับเนื่องจากตัววงกบหรือว่าตัวประตูเนี่ยจะถูกติดตั้งเข้ากับโครงสร้างของตัวอาคารในกรณีมีการสั่นไหวนะครับตัวอาคารมีการขยับนะครับทำให้วงกบขยับเขยื้อนนะครับบีบทับตัวประตูนะครับทำให้เราเปิดประตูออกไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าอันนี้เกิดจากโครงสร้างล้วนๆนะครับพอมีการเกิดผิดรูปหรือว่าบิดแน่นเข้ามาเนี่ยทำให้ประตูเปิดไม่ออกครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นลูกบิดก้านโยกเขาควายต่างๆอะค่ะช่างมีผลไหมคะ
ครับผมปัญหานี้ก็คือเช่นเดียวกันนะครับต้นเหตุมาจากโครงสร้างนะครับทำการ บิดตัวหรือว่าเคลื่อนตัวมาทับประตูนะครับทำให้ประตูเปิดไม่ได้ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นไหนก็ทำให้ประตูเปิดไม่ได้เช่นกันครับ
เพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าก็จะได้รับรู้เลยว่าไม่ว่าจะกรประเภทไหนนะคะก็จะเปิดประตูไม่ได้เช่นกันหากมันมีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะคะหรือว่าแผ่นดินไหวแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้อะค่ะช่างเคยเจอเหตุการณ์ที่ลูกบ้านออกนอกห้องไม่ได้แต่ไม่ได้เกิดจากแผ่นดินไหวบ้างไหมคะ
ก็สำหรับตัวผมเองที่ได้ไปสัมผัสนะครับเพราะว่างานหน้างานวันนั้นเนี่ยบานประตูเป็นไม้วงกบเป็นไม้นะครับผม เกิดมีน้ำรั่วมาจากห้องน้ำนะครับแล้วก็ไหลมาที่ตัวประตูกับวงกบนะครับไม้เนี่ยทำการดูดน้ำจนบวมเต็มพื้นที่เลยครับแน่นอยู่กับวงกบเลยเหมือนกระดาษที่เปียกน้ำก็จะฟูขึ้นนะครับพอไม้ฟูขึ้นและอัดแน่นกับวงกบก็เลยทำให้ประตูเปิดออกไม่ได้
ช่างทำยังไงคะถึงเปิดได้
ก็ตัว ผมเองเนี่ยไปถึงหน้างานแล้วนะครับผมก็ทำการเคลียร์เดือยตัวประตูทั้งหมดนะครับเพื่อให้ไม่มีอะไรขวางนะครับแล้วก็ใช้ตัวเองเนี่ยกระแทกเข้าไปนะครับประตูก็เลยเปิดออกได้นะครับผม
แต่ช่างเป็นผู้ชายด้วยกระแทกได้
ใช่ครับ
แล้วสมมติว่าถ้าเป็นแผ่นดินไหวแล้วเราประตูมันติดเราออกไม่ได้นะผู้หญิงอย่างเรานะคะแน่นอนว่ากระแทกไปคงไม่น่าจะได้นะคงกระแทกไปไม่ไหวนะคะไม่มีแรงแล้วอย่างหนึ่งอาจจะแบบตื่นตระหนกนะขณะนั้นที่แผ่นดินไหวด้วยแบบนี้เราทำยังไงได้บ้างคะช่าง
ผมมองว่าการแผ่นดินไหวเนี่ยครับเป็นเหตุการณ์ใหญ่นะครับถ้าว่าเราลองเปิดดูแล้วมันฝืดไม่มากนะครับก็สามารถเปิดประตูออกไม่ได้เราไปหยิบของชิ้นสุดท้ายครับชิ้นข้างบนอาจจะหล่นลงมาทับเราได้ครับผม
อันตรายมากๆนะคะแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยนะถ้าเรากระแทกประตูไปแรงๆหรือเรามองว่าเรามีแรงพอที่จะกระแทกไปได้เนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะนี้เรามีวิธีการแก้ไขยังไงได้บ้างคะช่าง
ครับ มองในมุมวิธีการปฏิบัติตัวนะครับถ้าเกิดว่าเรารับแรงสั่นไหวได้แล้วนะครับอันดับแรกที่เราต้องทำคือไปเปิดประตูทิ้งไว้นะครับ
อ่า
เปิดประตูทิ้งไว้ก่อนค่อยไปหาที่หลบนะครับถ้าเกิดว่าเราไปหลบก่อนแล้วเราไม่ได้เปิดประตูทิ้งไว้เนี่ยปัญหาการเปิดประตูไม่ออกเนี่ยจะเกิดขึ้นทันที นะครับ เปิดประตูทิ้งไว้หาอะไรมาวางขวางไว้นะครับ ไม่ให้ประตูปิดเข้ามาแล้วค่อยไปหาที่หลบหรือว่าหาที่ปลอดภัยต่อไปครับ ปัญหานี้จะหายไปครับ
เหมือนแก้ที่ต้นเหตุเลย
ใช่ครับ
นะแต่ถ้าเกิดมันเกิดแล้วเราก็ทำอะไรยากแล้วนิดนึงเนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์เรารับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะคะเราต้องรีบไปเปิดประตูค้างไว้เลยนะแล้วอย่าลืมหาอะไรมากั้นประตูไว้ด้วยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเกิดจะตีลมตีเข้ามาปิดเข้าไปทับอีกแล้วพอโครงสร้างเคลื่อนไหวทำให้เราเปิดไม่ได้อีกเช่นกันนะครับ
เหมือนคนญี่ปุ่นเขาบอกกันไว้ด้วยนะคะว่าเราสามารถเอาน้ำหรืออะไรใส่กระเป๋าแล้ววางแถวๆประตูไว้ก่อนได้เลยนะแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเราถือกระเป๋านั้นไปได้เลยด้วยนี่ก็เป็นความรู้ขั้นพื้นฐานนะคะที่ CHOOZE Digital Door Lock หวังว่าจะให้ความรู้แก่ลูกค้าทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ